เพราะกีฬามีอะไรมากกว่าผลการแข่งขัน และเรื่องราวไม่ได้จบลงหลังเสียงนกหวีด ยินดีต้อนรับคุณเข้าสู่รายการ Sport Discussion คุณอยู่กับผมครับ พันสิทธิ์วิชยาคุป
Dunk the Series คนพัน dunk
สนับสนุนโดย Mouse Mac Shaw มีจำหน่ายที่ 7-Eleven
หากเราจะหาจุดไคลแม็กซ์โคตรเร้าใจของแต่ละชนิดกีฬา มันน่าจะอยู่ที่จังหวะไหนกันบ้างครับ หากเป็นมวยคงไม่มีอะไรสะใจไปกว่าจังหวะหลับกลางอากาศ หากเป็นกรีฑาภาพเฉือนชนะเข้าเส้นชัยเพียงเสี้ยววินาที น่าจะมีอารมณ์ร่วมเยอะเหลือเกิน แล้วเป็นเกมฟุตบอล อะไรมันจะสะใจเท่ากับการทำประตูงามๆหรือว่าเสียบแบบซาดิสดีวะเนี่ย แล้วถ้าบาสเกตบอลล่ะครับ จังหวะไหนดี บล็อก ยิง3คะแนน หรือว่า slam dunk ไม่แต่มันต้อง slam dunk สิวะถึงจะสะใจ นับตั้งแต่ที่ประวัติศาสตร์โลกยัดห่วงบันทึกเอาไว้ว่าครั้งแรกที่ slam dunk เกิดขึ้นระหว่างเกมการแข่งขัน มาจากฝีมือของบ๊อบฟุตฮิลส์เคอร์แลนเซนเตอร์ยักษ์ขาวดาวดังจากมหาวิทยาลัยโอคลาโฮมา A&M หรือปัจจุบันเราเรียกว่าโอคลาโฮมาสเตทนะครับเขาสูง6ฟุต10ครับ ยัดห่วงใส่คู่แข่งนั่นก็คือมหาวิทยาลัยฟิลาเดลเฟียเทมเพิลในปี 1944 โอเคล่ะ อาจจะเคยอ่านกันมานะครับว่ามีคนที่เคยทำเอาไว้ก่อนหน้านี้ แต่ตามบันทึกเอาไว้เนี่ยนะครับ นั่นคือครั้งแรกในประวัติศาสตร์บาสเกตบอลเลยทีเดียวแหละครับ ซึ่งครั้งนั้นผลออกมาเนี่ยไม่ได้แต้มนะครับ ถูกจับเป็น turnover เราเรียกการตัดสินครั้งนั้น โดยระบุเอาไว้ว่า goaltending ครับ นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับ dunk จะเป็น moment พิเศษในเกมบาสเกตบอลอยู่เสมอครับ โดยเฉพาะ NBA มีสุดยอด dunker หลายต่อหลายคนที่เข้ามาครองใจแฟนๆ ทั้งในอดีตแล้วก็ปัจจุบันนะครับ โดยมากผู้เล่นที่ dunk ได้มหัศจรรย์ก็มักจะโด่งดังในลีกอยู่เสมอนะครับ ว่าแต่ว่า dunk เนี่ยมันส่งผลอะไรมากกว่าเกม มันมีอะไรโดดเด่นกว่าการนับได้2แต้มทำไมใครๆก็รอคอยให้มี slam dunk เกิดขึ้นบ่อยๆในเกมเรื่องนี้หลายคนคงสงสัยนะครับ เรื่องนี้หลายคนคงมีคำตอบ แต่อาจจะไม่กล้าพูดออกมา แต่ไม่รู้ว่าที่คิดเอาไว้ในใจเนี่ย มันจะเป็นเหตุเป็นผลได้ไหม ซึ่งคำถามนี้เนี่ยผมก็เคยถามสุดยอด dunker ดีกรีแชมป์ slam dunk 2สมัยนะครับ อย่างเจสันริชาร์ดสันผู้เคยมาเยือนเมืองไทย ตอนนั้นเนี่ยแอบไปสัมภาษณ์กันมาครับ เขาบอกไว้ว่า dunk เนี่ยอาจมีค่าแค่2แต้มตามปกติก็จริงนะครับ แต่ในแง่ของขวัญและกำลังใจ มันสามารถเปลี่ยนเกมได้ พร้อมที่จะดึงคนดูทั้งสนามให้ตื่นขึ้นมาเชียร์ทีมคุณได้เลยทีเดียวครับ
Yeah, I think they are more special in the game because they're a turning point in the game. You know, you might be down a couple of points, or you come down and you dunk on somebody, or you got a fast break and you do a crazy dunk. It get the crowd in the game, it get your teammates in the game, and it
นั่นคงเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทรงพลังมากๆของการ dunk นะครับ ย้อนกลับไปในยุค NBA 2000 นะครับ ยุคที่เกมกำลังปรับตัวครับ จากเกมใต้แป้นเป็นเกมที่เพิ่มความเร็วขึ้น เพิ่มพละกำลัง มียิงไกลแต่ยังไม่ใช่กระแสหลักเหมือนในปัจจุบันนะครับ แล้วก็ยังเน้นเกมรับยิงระยะกลางพร้อมกับแผนการเล่นที่หลากหลาย สไตล์ยุคนั้นมีมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโคบี้ไบรอัน shaquille oneal จิมมี่ดันแคน และก็เควินการ์เน็ต แต่ในยุคนั้นเนี่ยนะครับไม่มีจังหวะไหนของเกมเลยครับที่มันจะสะใจเกินกว่า dunk ทรงพลัง ยัดใส่หน้าตัวบล็อก หรือที่เราเรียกกันว่า poster dunk แหละครับ EP นี้พิเศษครับรำลึกความหลังเราจะพาไปหาคนพัน dunk นะครับ dunk แห่งทศวรรษ 2000 หรือ 2001 ไปจนถึง 2009 ทายกันถูกไหมครับว่ามีใครกันบ้างนะครับที่ dunk ทะลุ 1,000 ครั้งในอาชีพ ใบ้ให้ครับว่ามีทั้งหมด 7 คนว่าแล้วผมให้เวลาคุณลองนึกดูนะครับว่าจะมีใครติดผมมาบ้างกับ 7 คนพัน dunk พร้อมแล้ว 3 2 1 เริ่มต้นไปหาคำตอบกันครับ ลำดับที่ 7 นะครับ ben Wallace ชื่อของ ben Wallace นะครับเซนเตอร์แชมป์ NBA ปี 2004 จากดีทรอยต์พิสตันเชื่อแน่ว่าหากรื้อฟื้นความทรงจำแรกแฟนบาสคงนึกถึงเขาในเกมรับปีศาจเลยนะครับ รับมือได้กับคู่แข่งทุกไซส์ทุกความเร็ว ใครกล้าดีกล้าบุกใส่แกในพื้นที่ใต้แป้น ไม่มีทางจะได้แต้มง่ายๆนะครับ แม้ว่าส่วนสูงของเขาจะมีเพียงแค่6 ฟุต 9 ซึ่งนับว่าเป็นตัวเลขที่น้อยมาก เป็นเซนเตอร์ที่ตัวเล็กทีเดียวนะครับในยุคนั้น แต่เข้ามาเถอะครับ ใครตัวเล็กตัวใหญ่แกตบคว่ำหมด แม้แต่shaquille oneal ที่ว่าแน่ๆ โอ้โห บิ๊กเบนคิกาปูวาเลสสอยมาไม่รู้กี่ครั้งแล้วครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเกมรุกเองก็น่ากลัวอย่างมากทีเดียวนะครับ ที่สำคัญคือลองนึกภาพดูครับว่าเซนเตอร์ตัวไม่เล็กไม่ใหญ่มากนักเนี่ยยิงกลางไม่ได้ ยิงนอกไม่มีลุ้น free throw ก็เชื่อใจไม่ได้นะครับ ดังนั้นแต้มที่แกได้มาก็คือแต้มจากการเล่นเช็ดแป้น layup แล้วก็การ dunk เบ็ดเสร็จตลอดทศวรรษที่แกเล่นอยู่เนี่ยนะครับ ช่วงนั้นเนี่ยทำไปทั้งสิ้น 1,001 dunk ครับ ลำดับที่ 6 นะครับ pau gasol สำหรับน้องๆรุ่นใหม่อายุ 20 กว่า อาจจะติดตามไปแล้วนะครับว่า pau gasol เนี่ยอยู่ในยุคบุญครับ ที่เล่นพิงแล้วยิงไม่ดุดัน แต่หนุ่มๆเนี่ยกระทิงดุจากสเปนรายนี้เป็นเซนเตอร์ที่ครบเครื่องนะครับ ยิงกลางได้ post play มีหลากหลายจ่ายบอลดี ส่วนเรื่องใต้แป้นไม่ต้องห่วงครับทำได้ทุกอย่าง โดยเฉพาะการ dunk นะครับแก dunk ตลอดทศวรรษไปถึง 1,063 ครั้ง แน่นอนว่าช่วงที่ประสานงานกับโคบี้ไบรอันที่เลเกอร์สจะเป็นช่วงปั๊มสถิติแล้วก็ปั๊มความสำเร็จได้เลยล่ะครับ ลำดับที่ 5 นะครับ amare stoudemire ครับถือว่าสุดในรุ่นอีกหนึ่งคนครับสำหรับ amare stoudemire ในช่วงเวลาที่ร่างกายสมบูรณ์แบบ ช่วงเวลาเดียวกับที่เขาได้เล่นกับโคตรกาจ่ายพรสวรรค์อย่างสตีฟ เนชครับนี่คือคู่ pick and roll ที่เร้าใจสุดๆ เร้าใจชิบหายครับ แล้วก็ประสิทธิภาพดีมากๆ บวกเข้ากับแผน 7 Second or Less ของทางด้านไมค์ ดีแอนโทนีนะครับ ที่เน้นการทำแต้มเร็วเอะอะขอทำแต้มเอาไว้ก่อน อามาเร่ก็เลยมีโอกาสทำแต้มเยอะเลยนะครับ ซึ่งตัวเขาเนี่ยถือว่าเป็นตัวบุกวงในที่ทรงอานุภาพที่สุดในประวัติศาสตร์ NBA ได้เลยครับ คุณสมบัติคือ bigger stronger แล้วก็ดุเดือดกว่าใครทั้งนั้นครับในทศวรรษที่เล่นอยู่ ถือว่าเป็น power forward และ center ตัวไม่ใหญ่แต่เร้าใจมากๆนะครับ แน่นอนครับว่าความเก่งกาจของเขาลูก dunk ก็เป็นหนึ่งในเครื่องหมายการค้าครับ โดยตลอดทศวรรษที่เราคุยกันนี้เขาทำไปทั้งสิ้น 1,000 กับ 80 dunk นะครับ เสียดายครับไม่น่าเจ็บยาว เสียดายจริงๆครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาน่าจะมีความสำเร็จที่เป็นรูปธรรมได้มากกว่านี้นะครับ อันดับที่ 4 นะครับ เคมาร์ kenyon martin power forward สายเดือดครับที่ดังมาตั้งแต่ม.ปลายนะครับ จบมหาวิทยาลัยเข้าสู่ draft เลือกเป็นคนแรกในปี 2000 เลยนะครับ เข้าลีกมาเนี่ยเขาถือว่าโชคดีมากๆทีเดียวนะครับสำหรับเคมาร์ในวัยเยาว์เพราะว่าทีมที่เลือกเขาเข้ามาเนี่ยนะครับก็คือนิวเจอร์ซีย์เน็ตเขาได้ร่วมงานกับสุดยอดกาจ่ายอีกหนึ่งคนแห่งยุคเลยทีเดียวนะครับนั่นก็คือเจสันคิด ช่วงเวลาแรกๆในอาชีพเนี่ยเขาเข้าชิง NBA ถึง 2 ปีซ้อนนะครับโดยปีแรกแพ้ให้กับเลเกอร์สไป 0-4 และหลังจากนั้นเนี่ยก็เข้าไปแพ้ซานโตนิโอนะครับ 2-4 ด้วยความที่ว่าเขาดังเร็วมากๆนะครับแล้วก็ใช้ร่างกายหนักมาตลอดประกอบกับเกมเนี่ยไม่ค่อยหลากหลายเท่าไหร่นะครับนั่นก็คือรับเด่นเกมรุกไม่หลากหลายครับบทบาทก็เลยน้อยไปเรื่อยๆตามเกมของ NBA แล้วก็ตามอายุการใช้งานนะครับดูแล้วเขาก็จะคล้ายๆกับทางด้านของเบนวาเลสครับคือโดดเด่นเฉพาะเกมวงในเกมใต้แป้นเท่านั้นแต่ถามว่าเด่นขนาดไหนต้องบอกว่าเด่นแบบไปสุดทางเลยนะครับเรื่อง dunk วงในสะใจดุดันเนี่ยไม่มีหวานครับแม้ว่าต้องสู้กับยักษ์หน้าไหนก็ตามเบ็ดเสร็จแกกด dunk ไปทั้งสิ้น 1,176 ครั้งครับ ดีโฮนี่เองครับเจ้าซูเปอร์แมนที่เรารู้จักหน้าค่าตาบางคนบอกว่าเขาเป็นตัวตลกในยุคปัจจุบันนะครับแต่จริงๆแล้วอย่าไปบูลลี่เขาครับอย่าไปมองข้ามในความสามารถที่เขามีครับเพราะว่า dwight Howard โด่งดังมาอย่างยาวนานโด่งดังมาอย่างมากมายนะครับเขาเข้าสู่ลีกในฐานะ shaquille oneal คนที่2ครับด้วยรูปร่างใหญ่ยักษ์เต็มไปด้วยมัดกล้ามเนื้อเล่นเกมรับเด่นมากนะครับบล็อกกันตายไปข้างหนึ่ง rebound เป็นขนมเลยครับแถมคนบ้าที่บล็อกเก่งเล่นเกมรับเก่งขนาดนี้ยังสามารถทำแต้มได้บ้าบอหลัก30แต้มต่อเกมแบบมีให้เห็นไม่ยากเลยครับพิเศษมากคือเกมรุกของเขา ไม่ได้หลากหลายครับเขายิงลูกโทษไม่ได้ความแม่นอยู่ที่ลง1ต่อ1เท่านั้นเองนะครับก็คือลงลูกทิ้งลูกเกมระยะกลางก็ไม่ค่อยมีครับดังนั้นอาวุธหลักอาวุธที่ยากจะหาคนหยุดได้ในตอนนั้นก็คือเกมวงในครับเกมที่อาจจะเช็ดแป้นเองเกมที่อาจจะเล่น post play พลิกไปพลิกมาแต่ที่เด็ดที่สุดก็คือลูก dunk เลยครับ ถึงขนาดว่าเคยไปแข่ง slam dunk แล้วได้แชมป์กับเขาก็มีมาแล้วนะครับโดยตลอดทศวรรษเนี่ยนะแกจัดไปทั้งสิ้น 1,209 ครั้งครับ อันดับที่ 2 ชอน The Matrix Marion ถือเป็นนักบาสเกตบอล NBA ที่มีอัตลักษณ์โดดเด่นมากนะครับสำหรับ The Matrix Shawn Marion ทั้งท่าวิ่ง ท่ากระโดด ท่ายิงดีดลูกหิน ในบรรดา 7 คนพัน dunk เนี่ยเขาถือว่าเป็นผู้เล่นที่มีตำแหน่งเล็กที่สุดเลยนะครับ ตำแหน่งที่เล็กคืออะไร คือตำแหน่งที่แกเล่นได้เนี่ยนะครับ เล่นตั้งแต่ shooting guard ครับ เล่นมาไล่จน power forward แต่ที่เล่นเป็นหลักเป็นอาชีพจริงๆ ก็คงเป็น small forward นะครับส่วนสูงเพียงแค่6ฟุต7นะครับ แต่ก็มีจุดเด่นเยอะมากๆ มีความหลากหลายรวมทั้งพละกำลังที่พร้อมสู้กับคนตัวใหญ่ได้อย่างสบายครับ แต่ทั้งนี้ วิธีสู้กับคนตัวใหญ่เขาไม่ได้สู้ด้วยความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อ ไม่ได้สู้ด้วยความใหญ่โตของร่างกายนะครับ แต่สู้ด้วยพลังกระโดด แต่สู้ด้วยสปริงข้อเท้าที่กระโดดสูงกระโดดไวครับ เรื่อง rebound เรื่องบล็อกมีให้ฮือฮาอยู่เรื่อยๆนะครับช็อตสวยๆเต็มไปหมด แต่ไฮไลท์มักจะมาจากการตามซ้ำลูก dunk ยังคงติดตาอยู่นะครับ เรื่อง dunk สวยเรื่องกระโดด dunk สูง โอ้โห แกเนี่ยเขาถือว่าเข้าขั้นมหาเทพอยู่เหมือนกันนะครับ หากว่าแฟนๆไม่ไปติดตาไปจับจ้องท่ายิงของแก ซึ่งเป็นความทรงจำลำดับแรกๆในความแปลกเนี่ยนะครับ ภาพจำในฐานะเจ้าเวหาขา dunk ก็น่าจะมีมากกว่านี้แหละครับ โดยตลอดทศวรรษนะครับ shawn marion dunk ไปแล้วทั้งสิ้น 1,270 dunk ครับ และแน่นอนครับเราเดินทางมาถึงอันดับสุดท้าย อันดับที่ 1 ของ บาสเกตบอลยุค 2000 ทศวรรษ 2000 ใครกันคือคนที่ dunk ระหว่างเกมมากที่สุด ไม่มีทางเป็นชื่ออื่นได้เลยนะครับ นอกจาก shaquille oneal ครับ นี่คือที่สุดนักบาสเกตบอล Unstoppable เท่าที่ NBA เคยมีมานะครับ ยิ่งตัดเฉพาะเกมวงในเกมใต้แป้น หาคนเทียบได้ยากกับศักยภาพของเขานะครับ เพียงทศวรรษ 2000 เขา dunk ไปทั้งสิ้น 2,442 dunk นั่นแปลว่าตัดช่วงเวลาที่เข้าลีกใหม่ๆกับ Orlando Magic แล้วก็ Lakers ช่วงต้นออกไปแล้วนะครับ ซึ่งช่วงนั้นเนี่ย โอ้โห ตอนอยู่ Orlando Magic dunk เป็นว่าเล่นนะครับ dunk มันแทบทุกเกม คือ dunk ทุกเกมแน่ๆ ผมมั่นใจเดี๋ยวผมไม่มีสถิติมาอ้าง แต่ที่คาตามากๆก็คือ dunk จนแป้นหักก็มีมาแล้วนะครับ shaquille oneal มีพละกำลังที่มหาศาลนะครับมาพร้อมรูปร่างสูงถึง2เมตร16เซนติเมตรหนักมากที่สุดตอนเล่นเนี่ย150กิโลกรัมได้นะครับหากได้บอลใต้แป้นไม่มีทางรอดหรือไม่ก็รอดน้อยมากนะครับแกไถดันไป dunk สบายมือครับไหนจะจังหวะพิงจังหวะพลิกเข้าหาปากห่วงโอ้โหแน่นอนว่าแช็คคือสุดยอดเซนเตอร์สายพละกำลังที่ปังที่สุดในประวัติศาสตร์อย่างน้อยก็ในใจพันศิษย์วิชยาคุปผมยกให้กับ shaquille oneal เนี่ยถือว่าเป็นสุดยอดเซนเตอร์ที่หาคนหยุดยากที่สุดเลยนะครับดังนั้นวิธีที่จะหยุด shaquille oneal ได้โอ้โห หลายคนยอมรับว่ามันมีเพียงแค่การตีฟาวล์เท่านั้นนะครับยิงเข้าใต้แป้นเมื่อไหร่ต้องตีเท่านั้นเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับมาครบทุกชื่อที่เต็งเอาไว้กันบ้างหรือเปล่าครับแล้วสำหรับแฟนบาสรุ่นกลางค่อนไปข้างใหญ่พอจะหายคิดถึงบาสเกตบอลในยุค 2000 กันบ้างไหมครับส่วนสัปดาห์หน้าจะหยิบเรื่องไหนมาเล่ารอติดตามกันนะครับ อ๋อแต่ก่อนจะจากกันไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันสักนิดนึงนะครับเป็นกำลังใจให้กันหรือใครอยากจะสนับสนุนรายการหรืออยากให้ช่วยโปรโมทขายของติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ
ขอบคุณอย่างยิ่งสำหรับการติดตามครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ